มาถ่ายต้นนาคสามกษัตริย์นะเจ้าเนาะ ต้นนาคสามกษัตริย์ งามดีนะเจ้า ต้นนาคสามกษัตริย์เนี่ย ดูใบมันนะเจ้า และนี่ก็เศรษฐีเรือนนอกเจ้า เศรษฐีเรือนนอกกับต้นนาคสามกษัตริย์ เป๋นไม้มงคลนะเจ้าเนาะ เศรษฐีเรือนนอกนี่ถ้าปลูกไว้ในบ้านเฮาก็จะร่ำรวยเงินทองเนาะเจ้าเนาะ ส่วนต้นนาคสามกษัตริย์ก็เป๋นไม้มงคล ปลูกแล้วเฮาก็จะมีบุญเนาะเจ้าเนาะ มีบุญฟังจื้อเนาะเจ้าเนาะ บุญบารมีนะเจ้าเนาะ บุญบารมีนะเจ้าเนาะ ทำหื้อเฮาสุขภาพแข็งแรง ร่มเย็นนะเจ้าเนาะ เศรษฐีเรือนนอกนี่รวยแน่ๆ เจ้า เศรษฐีเจ้าเนาะ กำว่าเศรษฐีนี่แปลว่าเฮาจะร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพ นาคสามกษัตริย์ แต่ชอบคือชอบนาคสามกษัตริย์เนี่ยเจ้า จื้อก็งามดีนะเจ้าเนาะ เป๋นไม้มงคลเจ้า ฟอกอากาศก็ได้ตวยเจ้า มาดูก้ามปูนะเจ้าเนาะ ก้ามปูนี่เจ้า ก้ามปูเจ้า ก้ามปูเจ้า งามดีเจ้า ต้นก้ามปู มาจบลงตี้นาคสามกษัตริย์นะเจ้า คลิปนี้มีไว้เต้าอี้นะเจ้าเปื้อนๆ สวัสดีเจ้า